โอ้โหหงายท้องเลยนะ โอ้โดน หันหน้าให้ผมเลยอะ เดี๋ยว
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ ติดตามผมเสิดหนุ่มชาวดอยพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆ ผมก็เตรียมตัวให้ทั้งสองไปโรงเรียนเลยนะครับ เคลียร์เด็กๆไปโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาเตรียมตัวนะครับ วันนี้เราก็จะไปลุยหมายบึงละหารอีกเช่นเคยเลยนะครับผมซึ่งที่นี่นั้น น้ำค่อนข้างใสมากยิงยากจริงๆครับยังไงเราก็มาลุ้นดูกันนะครับผม
ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ปลานี่นะ ตัวใหญ่เลย อยู่นู่นนะ โอ้โห ยิงไม่โดนนะทุกคน ป๊อดน้ำมันใสปลามันอยู่ลึก โอ้โห ผมยิงตรงมากเลยนะครับ แต่มันไม่โดนนะ หรือว่าโดน เหมือนจะโดนนะครับนี่ โอ้โดนจริงๆปลานู่นนู่นปลาผมคิดว่าไม่โดน บอลโดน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  โอ้โห นี่ คิดว่ายิงไม่โดนนะครับ โอ้ ติดแล้วครับเดี๋ยวผมมัดไว้ก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน ยิงถึง3 ครั้งเลยนะครับโอ้โห ปลาชะโดตัวใหญ่อะ อยู่ใต้บัว ผมลองซัดดูเนาะ โดนไหมเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดนเอาแล้ว โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น ผมว่าผมยิงตัดขั้วกระดูกเลยนะครับเนี่ย อุ้ย น่าจะตัดขั้วกระดูกมันเลย โดน โดนเลยแหละนู่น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  เดี๋ยวค่อยดึงมาก่อน ค่อยดึงมา อุ้ยเกือบกดกล้องกดเกือบไม่ทันนะ เดี๋ยว มาครับค่อยดึงมา หลุดมาแล้วหลุดมาหลุดมา อย่าคลองเด้อ อย่าคลองเด้อ ผมเห็นแต่หัวมันนะ ไม่รู้โดนส่วนไหนนะ ผมก็เล็งหัวไว้ก่อนเนาะ ผมเห็นแต่หัวมันนะมันมาโดนปลานิลผม ปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจนะ ปลาช่อนอุ้ยบักลายนี่ บักลาย น่าจะตัดขั้วกระดูกเลยนะนี่ตัวเนี้ย เห็นอยู่ไกลๆนู่นเนาะ เห็นแต่หัวมันเนี่ย เลยซัดโอ้โห เห็นแต่หัวมันก็เลยซัดดูเลยครับ โอ้โหเข้าหัวเต็มๆนะ ป๊าด บักลายจริงอะบักลาย ตัวไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณโลนึงอะ ขึ้นเรือเลย โอ้เดี๋ยวลงไปแกะดีกว่า ดูก่อนนะ โอ้โห ยิงกอกปากเลย <laughs> ดู ยิงเข้าปากมาเลยครับทุกคน นะ ยิงกอกปากเลย อุ้ย เดี๋ยวค่อยแกะ ดู โอ้โห ดู ปลาชะโดกินลูกดอก ทุกคนดู มันหันหน้าตรงให้ผมอะ เดี๋ยวค่อยยก อุ้ย เดี๋ยว โอเค โอ้ ผมได้ตัวมาแล้ว มันหันหน้าให้ผมอะ แบบผมเห็นอยู่ใต้ใบบัวเนาะเห็นแบบตุ๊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 บ ผมว่าโอ้โหทำไมปลาช่อนดู เข้าแบบ <laughs> ดู ปลาชะโด กินลูกดอกอะ ดูเข้าปากกันเต็มเลยนะครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห แม่ ยิงไกลด้วยนะครับนี่ ระยะก็ประมาณเกือบ20 เมตร20 เมตรได้เลยครับตัวนี้ โอ้โห เจ๋วฮะเดี๋ยวเคลียร์ปลาแล้วก็ลุยต่อเลยครับผมกับแต้ม ที่2แล้วนะครับอีกตัวนึงผมมัดไว้ข้างในครับผมว่า มันน่าจะมาดม ป่าเนี่ยแหละครับ <coughs> นี่เลยครับการันตีงานลูกดอกหัวพอก7 เซนแม่นมากมุดน้ำดีจริงๆครับผมสุดยอดลูกละ60 บาท เคลียร์ปลาเลยนะครับผม
โอ้ปลาช่อนลูกคอกโอ้ดู นั่นนะมันวนนะมันวนกัดปลาเข็ม มันห่วงลูกมันนะเนี่ย ปลาช่อนนี่ตัวใหญ่เลย ปลาช่อนบึงละหาร นะมันวนอยู่ตรงนั้น หน้านี้มันมีปลาลูกคอกเหรอครับหน้านี้ จริงๆมันยังไม่น่ามีนะครับ สำหรับปลาชะโดนะแต่ว่าปลาช่อนผมไม่มั่นใจ ดูฮะ มันวนอยู่ตรงนู้นนะทุกคนดู นู่น ระยะประมาณ เกือบ20 เมตรถ้ายิงนี่ไม่เหลือเลยแหละ อยู่เหน่งขนาดนั้นนะ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายเราครับ นั่นๆโอ้ยพอหัวเหน่งมากเลยจะจิบะนะจะจิบะ โอ้โห สวยจริงๆเราไม่ยิงหรอกครับ ปลานี้มาแล้ว ปลานี้ไปนี้ ไปนี้นะ เดี๋ยวเราจังหวะก่อนเราจังหวะ ไปนี้ไปนี้ไปนี้ เดี๋ยว เราจังหวะก่อนนะ โอ้มันไหลมาเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว หันหน้าให้ผมเลย เดี๋ยว โอ้ยไม่โดน ผมกดต่ำไป โอ้โห ปาด โอ้ มาไกลเกิน โอ้โห ผมจะยิงหัวเขาเนาะที่ไหนได้ครับยิงเลยไปข้างหน้านิดนึงอ่ะ โอ้โหกะจะเอาแบบหนิ่งๆโอ้โหดูนี่น้ำตัวขนาดนี้นะครับนี่ยิงออกมานี่ผมว่ามีแตะระดับ น่าจะเกือบ2อ่ะ คือแบบมันมาใกล้เนาะผมกะว่าจะยิงหัวหนิ่งๆ <laughs> คือมันหันหัวให้ผมแต่ก็หันข้างนิดนึงอ่ะผมเลยกะว่าจะใส่แบบ เต็มๆนะ ไม่โดนนั่นไปแล้วครับขึ้นยางไม่ทันนะ เดี๋ยวเราไปแกะปลาข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราย้ายไปอีกจุดใหม่ว่ามันจะมีตัวหรือไม่นะครับ ไปแกะปลาก่อนนะครับ ข้างล่างนี่เลยนะครับ น้ำค่อนข้างใสเลยครับทุกคน ใสปิ้งเลย น้ำใสปิ้งเลย โอ้โห เดี๋ยวดูว่าไซส์ไหนนะ โอ้ ยดูหัวมันดิ ดูหัวมันครับ โอ้โห โอ้ มา เดี๋ยวจับปลามก่อน โอเคได้ตัวละ โอ้โห ทุกคน ปลานิลตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่เลย นี่ โอ้ย้อนแสงหน่อย นี่ครับ ไปเดี๋ยวเคลียร์ปลาเลยกันนะครับเนาะ เคลียร์ปลาเสร็จก็เดี๋ยวเราย้ายไปอีกจุดนึงว่า มันจะเจอตัวหรือไม่นะครับ โห ได้2แต้มเลยนะครับเนาะตัวนี้แล้วก็ปลาชะโดอีก1ตัว ก็ถือว่าผ่านแล้วแหละ ไปเดี๋ยวเคลียร์แล้วก็เราย้ายหมายกันเลยนะครับ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ โอ้โห ป๊าด โดน ป๊าดโอ้อะไรนี่ มันต้องยิงถึง2 นัดเลยเหรอครับนี่ โอ้โห ไม่รู้โดนเต็มเปล่านะครับ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนปลาไม่รู้สึกเนี่ย เหมือนปลาไม่รู้สึกเลยนะ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน มันจะโดนไม่เต็มมากนะครับนี่ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนนะ ปลาอยู่ข้างล่าง นั่นนะปลาไม่รู้สึกนะครับนะ นั่นนะโอ้ว่ายแล้วว่ายโอ้โห เดี๋ยวมัดไว้ก่อน มัดไว้มัดไว้ ผมเพิ่งขึ้นมานะครับนี่ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้โหเดี๋ยว มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมัดก่อนมัดก่อน บักลายบักลาย บักลายครับบักลาย โดน โดน โอ้โห บักลายบักลาย เดี๋ยว บักลายมาทางนี้ เดี๋ยว สวยๆอยู่ ได้อยู่นี่ อยู่นี่เลย โอ้ ยังใช้ได้อยู่ เกาะสาหร่ายมาเต็มเลย ระวังมันกัดนะครับ พวกนี้มันกัดนะ อันตราย เข้าคอนเต็มเลยครับ ผมว่าผมจะเลือกยิงส่วนนี้แหละ เป็นส่วนที่ มันจะล็อกบานแน่นครับ โอเค เรียบร้อย มา โอ้โห ได้ตัวมาแล้วทุกคน รุ่นเดียวกันกับตัวแรกนี่แหละจะเล็กกว่านิดนึงมั้ง ผมว่านะ มันน่าจะมาดมปลานิลผมครับ เดี๋ยวแกะก่อน มันน่าจะมาดมปลานิลตัวที่เรามัดไว้ข้างล่าง นี่แหละคือข้อดีที่เรายิงแล้วเรายังไม่ต้องเก็บขึ้นนะครับ ถ้ามันเป็นปลานิลด้วยกันมันก็จะสงสัยมันก็จะมาดูแต่ถ้าจะชัวร์นี่คือจะเป็นพวก ปลาเนี่ยครับปลาชะโดครับมันจะ เข้ามาครับ ถึงมันไม่กินแต่มันก็เข้ามาดู นี่ ไซโลหน่อยๆได้อยู่ <laughs> มา เดี๋ยวก็ไปดูต่อนะครับเนาะเผื่ออาจจะมีแต้มเพิ่มสุดยอดครับผม ปลานิลตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่ อะไรวะนี่ ตรงนั้นนะ ไงท้องเลยนะโอ้ไงท้องเลยไงท้องเลย โอ้โหขึ้นยางเกือบไม่ทัน โอ้ โอ้ โห ไงท้องเลยครับ อยู่ตรงนั้นนะ ไม่รู้กล้องจับได้เปล่า เดี๋ยวมัดไว้เลยเนาะ มัดไว้ดีกว่าครับ มัดไว้ดีกว่าเผื่อบักลายเข้า มัดไว้ดีกว่า หรือว่าดึง <laughs> ผมว่าผมมัดไว้ก่อนดีกว่าครับ เนาะ มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน โอ้ตัวนี้อยู่ข้างล่างนี่แหละมา ดูไซส์ไหนนะเดี๋ยวลองดูนะปุ๊บ บอสใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้โห เข้าหัวมันเต็มเลย โอ้โหตัวนี้ถ้าต่ำกว่านี้นิดนึงนี่น็อกเลยเนี่ย จับหัวก่อน โอ้โหเกือบน็อกเลยตัวนี้ถ้าต่ำกว่านี้สักเล็กน้อยนี่น็อกเลยนะครับนี่ น็อกเหมือนตัวนู้นเลย ก็ต้นคอนเต็มเลยจริงๆจุดนี้ปลาหน้าน็อกมากนะครับนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเก็บอีกตัวนึงเลยครับ ครับตัวนี้เราล่างมาก็พอนะครับตัวนี้เรายิงน็อกเลยฮะตัวนี้ นู่นขาวโบกข้างล่างเลยครับ โอ้ยสาหร่ายเยอะ โอ้ ใหญ่นะนี่ โอ้โห น็อกเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวแกะสาหร่ายก่อน ดูฮะ ยิงตัดขั้วกระดูกเลย โอ้ได้แล้ว ใหญ่ๆเลยครับผม ไซส์ใหญ่ๆเลย นี่ครับทุกท่านโอ้ นี่เลยโอ้โห สุดยอดแล้ว โอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ย ทุกท่านนะ ก็เป็นตัว2ตัวสุดท้ายเนาะ ก็ นี่ก็ค่ำแล้วครับผมก็เอาเนี่ยครับไปฝากเด็กๆเลยนะครับ ก็พูดถึงหมายครับในกรณีที่น้ำใสแบบนี้ครับผมบอกแล้วนะครับว่า มันเป็นหมายที่ยิงยากมากครับจริงๆผมอยากจะยิงน้ำที่ ขุ่นๆดีกว่าครับเพราะว่าน้ำใสมันยิงยาก แต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถผมไปเดี๋ยวเคลียร์ปลาแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปฝากเจ้าดื้อกันเลยนะครับผม
และแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้ทั้งหมด5แต้มนะครับได้ใหญ่ๆเลยนะครับผมเอาไปฝากเจ้าดื้อทั้งสองเลยนะครับ น่าจะกินอิ่มกันหลายวันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเอาไปชั่งกันอีกทีที่บ้านนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ
ครับแล้วก็ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผลงานที่ได้วันนี้นะครับก็ได้ปลานิลนะครับ3ตัวซึ่งตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะแล้วปลาชะโดก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พูดถึง ครอบครัวผมก็กินหลายวันเลยนะครับเนาะกินปลาไหมลูก
กินปลา
กินปลาไหมครับลูก
ไม่อ่อน
ลูกชายอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูกันเลยนะครับ
ก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะลองมาชั่งจากปลานิลฝั่งนี้ ดูกันเลยนะครับว่า
ให้หน่อยได้ไหม
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะมาลองชั่งดูครับ ตัวนี้ผมว่าตัวนี้ยังไม่ตายนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมว่าสักมาสักโล2แล้วกันนะครับเนาะลองชั่งดูนะปึ๊บ
พี่เหรอ
ตัวนี้1กิโล3ขีดนะครับ ตัวนี้นะครับ
กิน
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับมาตัวที่2กันนะครับ
พี่
ตัว อันนี้สักกิโล6แล้วกันนะครับปึ๊บ
ไม่เป็น
โอ้ตัวนี้ 1.7 กิโลนะครับตัวนี้ใหญ่อยู่ ตัวต่อไปนะครับโอ้น่าจะรุ่นๆกันนี่แหละตัวนี้สัก
จากนั้นจะรอ
กิโล8แล้วกันไปกิโล7แล้วกันปึ๊บ โอ้โห1 กิโล8 เกือบ1กิโล9เลยนะครับตัวนี้ปึ๊บ
จะละ
มาจากปลาเจ้าปลาชะโดนี่นะครับผมว่าสัก1กิโล8แล้วกันครับตัวนี้
เจโร่
ปึ๊บ ไม่เล่นลูกไม่เล่นลูก โอ้1กิโล9นะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาชั่งตัวนี้ดูกัน วันนี้ไม่เจอของใหญ่เลยนะครับตัวนี้ผมยิงกรอกปากเลยนะครับตัวนี้ ถ่ายกันลูกถ่ายกันปึ๊บ
ไอพิง
ตัวนี้ 2.3 กิโลนะครับ 2.3 ตัวนี้โล 9ก็รวมกันก็
พิง
โอ้4กิโล
ไม่ได้ออก
2ตัวนี้รวมกันก็
เห็นไหม
3กิโลกว่า
ไม่ได้ออก
3กิโลกว่า7กิโลกว่า
เห็นไหม
8กิโลกว่าเกือบ9กิโลเลยนะครับ
ไปไหม
ก็ตีไปกลมๆสัก9กิโลครับสำหรับ5 ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับผมและลูกๆก็ถือว่ากินได้หลายวันเลยใช่ไหมลูกขา
เห็นไหม ไม่ออก นี่ นี่นะ
กินปลาไหมลูก
มันไม่กิน
กินปลาไหมพรุ่งนี้พ่อทอดปลาให้กินเนาะ
เป็น อ้วน
โอ้ครับ
ไม่อ้ว
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะครับที่
น กินไม่อ้วนเห็นไหมกินไม่กิน ขอพี่
ติดตามผลงานของผมเลยนะครับเนาะ
เราขอคนกิ
ผมและลูกๆก็ขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปแกะเอาปลาอะไรถอดเกล็ดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ
น
นอนดึกอีกแล้วครับคืนนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับคลิปนี้เราก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ บุ๊บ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 ไม้ตีปลาเลยไม้ตีปลาตีเร็ว